รายการเสียงเล่าเรื่อง โดยศาสตร์แห่งครูหมอโนรา ที่จะทำให้คุณได้รู้ลึกรู้จริงกับเรื่องเล่าความเชื่อต่างๆเกี่ยวกับโนรา เรื่องการรับขันหมาก ความเชื่อเรื่องการยกเครื่อง ความเชื่อเรื่องการเดินทางไปแสดง ความเชื่อเมื่อเดินทางถึงสถานที่แสดง ความเชื่อในการทักโรงโนรา ความเชื่อในการเข้าโรงโนรา ความเชื่อก่อนการทำการแสดงในงานศพหรืองานแต่ง และความเชื่อที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนเกี่ยวกับโนรา พบกับเราได้ที่นี่ ช่อง YouTube ศาสตร์แห่งครูหมอโนรา เริ่ม หก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า